นี่ เราไม่มีกฎหมายควบคุมการเผาอ้อยเหรอครับคือมันมีบางจังหวัดเขาประกาศเป็นช่วงนี้ห้ามเผา
อืม
แต่มันห้ามได้ไหม
ค่ะ
ยกเว้นว่าจะออกกฎหมายไปเลย โรงงานน้ำตาลห้ามซื้ออ้อยที่เผาแล้ว
อาอย่างเนี้ย
แต่ทุกวันนี้ยังเป็นการขอความร่วมมือ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่
เป็นการร่วมมือรณรงค์ แต่ถึงกันนั้นอย่างคุณตาอายุ72ที่เสียชีวิตอันนั้นเนี่ยตัดไปแล้วแต่ไปเผาเพื่อจะเตรียมพื้นที่ใหม่นะ
ใช่ค่ะแล้วปรากฏว่าท่านโดนไฟคลอก ค่ะ
เนี่ย นึกภาพเมื่อวานนี้เมื่อสักครู่ดูไปเนี่ยไอ้ตรงโรงเรียนที่ลพบุรีอ่ะ
โอ้อันนั้นน่ะสงสารเด็กเลย
โอ้โห ดูเนี่ยเผาอ้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หามาทางนี้เลยครับ หาไปนี่ไปนี่ รถไปตรงรถตรงนู้นไปมันจะว่างปลดไป ไปนี่ลูกไป แล้วใครพาเด็กไป ระวังรถข้ามถนนลูก
ขณะนี้เสียงส่วนที่
ล้อถนนไปล้อถนนไปนะ
แสดงความเห็นเข้ามาเป็นทีมโจ๊ก
ไปลูกล้อถนนไป ล้อถนนไปลูก
ไม่เกี่ยวกับการจัดตอนเช้าใช่ไหม ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นเรื่องทีมโจ๊กหรือทีมเต่าเอานี่เท่าที่ดูกับความเห็นนะ ทีมอะไร
คุณผู้ชมทีมไหนคะ
อ้าวตะกี้ยังเปิดอยู่เลยยังไม่จบเลยให้เปิดไปสิ แล้วก็พูดเรื่องอื่นไปได้
ล้อเส้นขาวไปนะห้ามออกนอกถนนลูกไปเลย วิ่งไปทางโน้นลูกไปวิ่งทางโน้น พนพาเด็กวิ่งไปโน้นไประวังรถอย่าออกเข้าอย่าออกนอกถนน รีบไปตรงนั้นมันจะพ้นฟันไปลูกไป รีบไปลูกอย่าออกก็อย่าออกนอกเส้นขาว
แถวบ้านตัดสดแต่มาเผาใบทิ้งอยู่ดี
ไปเลยลูกไปให้
อื
นั่นไง
พ้นถนน
ม
เหมือนที่อุดรน่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเผาเตรียมการปลูกใหม่ใช่ไหม
ไปเลยไปเลยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยอย่าออกนอกถนน
เนี่ย
เดินไปเรื่อย เดินไปเรื่อย ให้มันพ้นฟันพาเด็กเดินไปเรื่อย
โอ้โหนี่ดูนักเรียนนักเรียนนักเรียน อ้าว
พามาทางนี้เลยครับ
น้องไบรท์ ไหน คุณพิมพัฒนามาตรการเผาอ้อย คุณอ๋อทำแต่อุตสาหกรรม
อ๋อท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
พิมพัฒนาวิชัยกุลใช่ไหม
ค่ะ
นี่ โอ้โหความเห็นดุเดือดเลยตอนเนี้ย
เออต้องเหมือนคุณผู้ชมบอกว่าก็ต้องช่วยกันคิดว่าใบอ้อยจะเอาไปทำอะไรได้อะค่ะ
ฮะ
ไม่ถ้าคือห้ามเขาแต่ไม่ได้บอกว่าให้เขาต้องเอาไปแปรรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแก้ยากในมุมคุณผู้ชมนะคะ อืม